สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที บางซื่อนะครับซันเดินออกมาจาก รถไฟฟ้าใต้ดินเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรประตูสามนะครับเดี๋ยวเข้าไปทางนี้นะ ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีรังสิตเรียบร้อยนะครับใช้เวลาไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับก็เดินทางจากสถานี กรุงเทพอภิวัตรมาที่สถานีรังสิตนะครับก็ ซันนั่งรถรังสิตจารุสรณ์นะครับมาลงที่ตลาดสองร้อยปีนะครับฝั่งด้านตรงข้ามนั่นคือเป็นตลาดรังสิตนะ นี่คือตลาดสองร้อยปีแต่ว่าเขาจะเปิดช่วงประมาณแบบเย็นๆน่ะประมาณแบบ สี่โมงห้าโมงเย็นก็จะมีแบบของขายตรงนี้เยอะมากเลยนะครับฝั่งตรงนู้นที่มาเนี่ยคือสถานีรถไฟ รังสิตนะครับสายสีแดงนะถ้าใครจะมาตรงนี้ก็คือแค่นั่งรถ นั่งรถสองแถวสายอะไรก็ได้รถสองแถวที่แบบว่าจอดรออยู่เรานั่งมาได้หมดนะแล้วก็นั่งมาลงมาลงที่ตรงตลาดสองร้อยปีแล้วก็ซื้อของกินแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราข้ามข้ามสะพานลอยฝั่งด้านนี้ไปเพื่อที่จะไปตลาดรังสิตนะครับค่ารถมาอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับนี่มีบินมอเตอร์ไซค์ด้วย นี่มีไปมอรังสิตด้วยมอรังสิตหกสิบ <laughs> เดี๋ยวสักวัน เขาเปิดเทอมหรือยังนะ เดี๋ยวสักวันเราจะมามอรังสิต ไปเยี่ยมเยียน ศิษย์เก่าจะเข้าไปชมซิว่า เดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปถึงไหนแล้วสมัยเราอยู่ ปกตินะพอแบบว่าเราจบปุ๊บโอ้โหพัฒนาใหญ่โตเลย อุ้ยเทวดา โอ้โห อุ้ยกินทุเรียน วันนี้ต้องอุ้ยกำลังจะบอกว่าวันนี้ต้องได้กินทุเรียนแต่แบบดูแดดปุ๊บกลัวช็อก <laughs> ไม่กล้ากิน ถ้ากินต้องไปกินใน แต่มันก็กินในห้างไม่ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวลงตรงนี้แล้วก็เดินไปตลาดรังสิตอาจจะต้องไป หาร้าน แอร์เย็นๆเข้านั่งพักซะหน่อยนะไม่งั้นช็อกแน่เลยเนี่ย กลัว heat stroke <laughs> อันนี้มันจะมาแบบรังสิตปทุมยี่สิบเอ็ด อ๋อจริงๆเข้าตรงนี้ก็ได้เนี่ยมีคิวรถ เต็มเลย เดี๋ยวขอเดินก่อน คือร่มเอามานะแต่ว่าไม่ได้ กางร่มเลยเนี่ย นี่แหละทุกคน มันจะไปขาวได้ยังไงอ่ะ <laughs> คือถ้าใครแบบเจอแล้วผิวดำปีเนี่ยก็คือรู้เลยนะว่าเรามาเดินแบบนี้มันไม่มีทางขาวหรอกมันไม่มีทางแบบผิวใส เหมือน คนอื่นเนาะ บางทีมันก็ใส่เสื้อผ้าแบบว่าป้องกันอยู่แต่ว่ามันก็ไม่อยู่เนาะเจอแดดประเทศไทยไปยังไงมันก็ไม่ไหว โอ้แถวนี้มันน่าจะแบบ นี่น่าจะมีร้านขายของกินตอนค่ำๆเนาะไปเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกัน เราอะลงรถสองแถวเร็วเกินไปทุกคนตอนนั้นเราลงสะพานลอยแรกใช่ไหมที่มันเป็นตลาดสองร้อยปีอะถ้าใครจะลงตลาดสองร้อยปีให้ลงตรงนั้นแต่ว่าถ้าใครจะมาตลาดรังสิตอะให้มาลงสะพานลอยที่สองครับพี่อยู่ตรงนี้โรงพยาบาลปทุมเวชนะให้มาลงสะพานลอยนี้แทนเพราะว่ามันจะได้ข้ามมาแล้วก็เดินใกล้นิดเดียวนี่คือเราไปลงตรงสองร้อยปีแล้วเดินมามันก็เลยแบบไกลกว่าเนาะ ใกล้จะถึงตลาดแล้ว <laughs> คือไป หายังไงต้องหาร้านที่มันมีแอร์ก่อนเลยลำดับแรก ร้อนมากตอนนี้ ปีตกมาปีนี้มันร้อนจริงเนาะมันร้อนแบบร้อนเผาร้อนแบบว่าไหม้จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แบบแค่แบบเอออากาศร้อนเนาะอย่างเงี้ยมันร้อน อากาศมันร้อนแบบ โอ้ ถ้าใครบอกว่าไม่ร้อนนี่คือแบบอาจจะผิดปกติแล้วนะ เออ ไม่ถึงสักทีล่ะ เอาอยู่ด้านหน้าด้านหน้านี้แหละ ถึงแล้วรังสิตปทุมซอยเจ็ด โอ้โหตลาดรังสิตตัวใหญ่บักเกิกเลย นู่นอยู่ตรงนั้น แต่ว่าเดี๋ยวจะเดินซอยนี้ก่อน อยากเดินตลาดแบบว่า ตามซอกซอย เนี่ยเมื่อก่อนมาบ่อยมากเพราะว่า เราเรียนอยู่แถวนี้เนาะ พอเรียนอยู่แถวนี้ปุ๊บมันก็แบบ อยู่เนี่ยมาอยู่หอแถวนี้แหละมาเช่าหอแถวนี้อยู่ แล้วก็ นั่งรถ นั่งรถตู้ ไปเรียน ไปรถเมล์ มารถเมล์ก็จะง่ายกว่านะเนี่ยมาง่ายกว่ามารถไฟฟ้าเยอะเลย โอ้ยรถ มีน้ำท่วม อุ้ย มันมีร้าน คุณพี่มีร้านอาหารที่แบบว่าติดแอร์ไหมครับ ตลาดตลาด อ๋อเราลองเดี๋ยวเราลองเดินไปดูตรงนู้นต่อ นู่นนู่นมันจะมีแบบว่า เนี่ยอพาร์ตเมนต์ เดินต่อเดินต่อ อุ๊ย ลมมันเป็นแบบศึกษาพันธุ์มันเป็นแบบตลาดแบบโบราณโบราณมันเป็นแบบเหมือน <laughs> เหมือนย้อนมาอยู่ในยุคโบราณเนาะ เพราะว่า มันก็จะไม่ค่อยมีอะไรแบบ feel นี้เท่าไหร่แล้วนะ ตลาดรังสิตจ้า ขอเดินดูก่อนนะจ๊ะ นี่คือ อุปกรณ์ โอ้ ถ่ายรูป ถ่ายรูป พิมพ์การ์ด ไหนเนี่ย ไม่มีร้านอะไร ให้นั่งกินเลยตรงนู้นก็ไม่มีละเอามันต้องเลี้ยวแล้วล่ะ อ๋อรู้สึกว่าคาเฟ่มันจะอยู่อีกมุมหนึ่ง วิได้กินก๋วยเตี๋ยว อาจจะต้องเดินไปฝั่งทางนู้น รับซ่อมรองเท้า ว่ามันเป็นแบบว่าตลาดแบบโบราณโบราณเนาะ เฮ้ยก๋วยเตี๋ยว ว่าเราได้กินก๋วยเตี๋ยวได้กินไก่ชนะจมูก แต่ว่ามันร้อนอะ โอ้โหก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าไม่ไหวมันร้อน ไม่ไหวอะ ก็อยากกินอยู่นะก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ามันร้อนอะ ไม่ไหวหรอก มันตลาด ไปดูตลาด ไปเดินดูตลาดรังสิตก่อนดีกว่า ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวก็เยอะอยู่อะไรก็เยอะอยู่แต่ว่ามันร้อนทุกคน เฮ้ยนี่ก็ร้านกาแฟ Tree and Coffee Home Tree and Coffee Home ยี่สิบห้ารังสิตปังเย็น โอ้ยพันไทย กาแฟพันไทย อ๋ออันนี้ก็เป็นครัวอาหาร พาเดิน <laughs> พาเดินดู สุดยอด นี่ถึงตลาดแล้ว จริงๆอะมันถึงตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าเราเดินอ้อม เพื่อแบบไปเดินดูบรรยากาศก่อน แล้วก็ เดินมาถึงตรงนี้เรียบร้อย ไปดูซิ กาแฟโอ้ด้านนู้นมีกาแฟสดนี่ไงของกินเยอะแยะเลย นี่เลย พอมาถึงตลาดนะครับก็จะมีของกินเยอะแยะมากมาย กับข้าว นี่กับข้าว มีแบบ เฮ้ยขนมมาก ขนมหวานขนมหวาน อ๋อส่วนมากก็จะเป็นกับข้าวนะโอ้ตลาดเขาบอกว่าก็จะเป็นแบบ พื้น เดินสบายอยู่นะเฮ้ยกล้วยทอดอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยทุกคน แต่ว่า อุ้ยขนมเค้ก ชิ้นละสี่สิบ ยำ อ๋อเขาเป็นแบบตลาดสะอาดด้วยนะ อ๋อนี่ตรงนี้มีแบบที่นั่งกินเป็นขนมจีน ด้านนู้นเป็นขนมจีน อันนี้คือเป็นโซน อาหารนะครับโซน ขายของกินอะไรเงี้ยนะ ตลาดรังสิตตลาดรังสิต คือของกินเยอะแยะเลยอะราคาไม่แพงด้วย ในด้านนี้ก็มีอันนี้ตลาดสดนะครับ อุ้ยพาไปเดินดูตลาดสดหน่อยนึงได้ อันนั้นคือ อ๋ออันนั้นน่าจะเป็นแบบ อ๋อด้านนั้นคือเป็นโซนแบบว่าที่จอดรถอะไรเงี้ยเนาะ มีโซนแบบนี้ โอ้ อันนี้เป็นตลาดสดอันนี้คือตลาดสดรังสิตทุกคน เดี๋ยวขอเดินดูตลาดสดก่อน อุ้ยไก่ อ๋อตลาดสดมันก็จะเป็นแบบ feel ซื้อของไปทำกินอยู่บ้านเนาะ มีมีหมูเห็ดเป็ดไก่ตัวละสี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยสามร้อยแปดสิบอะไรเงี้ย ผลไม้ผลไม้อยากกินทุเรียน <laughs> แต่ว่า มันร้อนมากมันไม่ไหว นี่ พริก ตลาดสดตลาดสด อ๋อนี่ขนม อ๋อเดี๋ยวเราเดินยาวๆไปตรงนู้นได้นะเพราะว่าคาเฟ่มันอยู่ริมน้ำขนมเต็มเลยอ่ะทุกคน เดินออกไปทางนี้แหละแล้วก็ลัดไปด้านหน้าเนี่ย ไปหานั่งคาเฟ่ก่อน พ่อค้าแม่ค้ายังบ่นเลยว่าอย่างกับเตาอบ <laughs> มันร้อนจริงวันนี้มันร้อนจริง นี่นี่นี่ อ่ะเราต้องออกทางนี้ออกทางนี้ แต่ตลาดสดก็ นี่ ไปเดี๋ยวเราพาเดินแล้วก็ นี่คือมันคือตลาดสดนะครับ โซน โซนดอกไม้ เดี๋ยวเราไปโซนอาหารดีกว่า <laughs> ไปโซนอาหารทางฝั่งนู้นเหมือนเดิมดีกว่าไปหาของกินแล้วก็ค่อยไปนั่งคาเฟ่แถวนั้น มันมีแบบ คาเฟ่อยู่ ไปนั่งกินน้ำปั่น ร้อนเกิน ตลาด แถวที่เราเดินมาเมื่อกี้มันเป็นแบบของกินโซนนี้ก็เป็นผลไม้นะฮะ ไป ร้อนมาก อากาศแบบสุดยอดมาก ร้อนจัด ผลไม้อุ้ยมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวต้มมัดยี่สิบบาท อุ้ยอยากกินทุเรียนนะแต่ว่าไม่กล้ากิน นี่ คือถ้ากินน่ะกลัวมันร้อน กลัวมันร้อนแบบมันร้อน มันร้อนจัดอะ อุ้ยเนี่ยทุเรียนอ่ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวมากินแบบกินข้าวแถวนี้แหละ ข้าวแถวนี้โอ้ทุเรียนหอมมาก แล้วคือแบบว่ามันไม่มีแบบ มันมีจุดนั่งกินอ๋อข้างในก็มีทุกคน นู่นนู่นโซนโซนนั่งกินข้างในก็มี วันเนี้ยตรงนี้นั่งกินก็ได้ นี่ขนมจีน ขนมจีนขนมจีนอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยอยากกินวุ้นเนาะ นี่นี่นี่เขามีด้านใน อ๋อเนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวลองมาดูด้านนี้ อ๋อพี่ไม่มีแบบว่าห้องแอร์เลยเหรอ อ๋อมันมาด้านนี้ได้ วันนี้มีที่นั่งกินเยอะแยะเลยทุกคน ร้านน้ำร้านอะไร ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปซื้อขนมตรงนู้นดีกว่าซื้อขนมตรงนู้นมานั่งกินด้วย เออเนี่ยมีร้านน้ำเดี๋ยวกินน้ำปั่นน้ำเปิ่นอะไรแถวนี้แหละ เนี่ยเดี๋ยวไปซื้อขนมฝั่งทางนั้นเพราะว่าที่แรกอ่ะเราเราแบบ ยังไม่ซื้อเพราะว่ารู้สึกไม่รู้จะเอาไปนั่งกินตรงไหน ตรงนี้เขามีแบบที่นั่งกินอยู่แล้วก็จัดไปเลยจ้า อันนั้นไม่มีอะไรแล้วมั้ง อะไรเนี่ยด้านหน้า หาของกินก่อน คือตอนนี้สงสัยต้องซื้อเสื้อเปลี่ยนใหม่แล้วมั้ง เป็นคนที่เหงื่อเยอะ เหงื่อออกเยอะออกเบอร์ นี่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 มาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวเรามา ซื้อ ของกินฝั่งทางนี้ ห้าสิบบาท แกง ไม่เอา ขนมเมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะ ยำแหนม ลูกชิ้น อุ้ยนี่ไง นี่นี่จะมากินอันนี้ โทษครับ เอาสองอันเนี้ยรวมกันนะครับ อุ้ยเนี่ยทุกคนของกิน <laughs> เยอะแยะมากมาย อุ้ยอันนี้ก็น่ากิน ซื้อกล้วยทอดมา เฮ้ยเนี่ยข้าวมันไก่ เดี๋ยวขอเดินดูก่อน ในซอยนี้ก็มี สุกี้อาหารตามสั่งก็มี อืมข้าวขาหมู หมดแล้ว เฮ้ยเนี่ยทุเรียนเมื่อก่อนเรามาซื้อตรงนี้แหละทุกคนอุ้ย มีร้านเสื้อผ้าด้วยอ่ะ โอ้ เสื้อผ้าเยอะมาก ตลาดเสื้อผ้า ซื้อเสื้อซื้อเสื้อไป ซื้อเสื้อไปใส่ ซื้อเสื้อแบบใส่เลยอ่ะ ได้ไหม เพราะว่าตอนนี้คือเหงื่อแบบแตกมาก ไม่เห็นมี ไม่เห็นมีเลย อ๋อโอ้ ของขายแบบเต็มเลยอ่ะ แต่ว่าจริงๆถ้าไปเข้าถ้าไปเข้าแบบ อันนี้ไปเข้าห้องแอร์ก็เหงื่อก็ไม่มีแล้วนะ นี่เป็น ชุดชุดช้าง ชุดช้างชุดช้าง แล้วก็คือ พอเดินไปเดินมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็ลืมนะ ลืมไปกินข้าว <laughs> อ๋อเนี่ยมันเป็นแบบตลาด นัดอย่างนี้แหละทุกคนนี่ โอ้อุ้ยเสื้อช้าง แปลกดีเนี่ย เกงช้าง อุ้ยดูนะของขายแบบเยอะมากเลย เดี๋ยวลองมาดูดูอุ้ยคาเฟ่ คาเฟ่อเม เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมันจะแบบว่าเฮ้ยอันนี้ก็ อันนี้คืออะไรอะ คาเฟ่ปะ อ๋อนี่ มีพิซซ่าด้วยด้านบน ชั้นบน ชั้นบนเป็นเดอะพิซซ่า เดี๋ยวหากินข้าวก่อน เพราะว่า เดี๋ยวมันจะแบบ ไม่ไม่ดีต่อสุขภาพ เป็นอย่างดีอ่ะ อาหารตามสั่งอาหารตามสั่ง เราต้องไปหาแบบ จุดที่มันมี นี่นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ จุดที่มันมีพัดลม เรียน นี่นั่งเลย มีพัดลม โอเคเดี๋ยววางของก่อนนะทุกคนแล้วก็สแกนก่อน สแกนก่อนนี่อยากกินทุเรียน <laughs> กินข้าวมันไก่ก็ได้จบจบง่ายๆจะปึ้ง ข้าวมันไก่ครับ ข้าวมันไก่จานหนึ่ง ข้าวมันไก่ นี่คือเป็นแบบตลาดนะฮะ นี่มีร้านอาหารตามสั่งด้วยเรามาซื้อน้ำนี่เป็นตลาดของกินก็คือมีเก้าอี้นั่งกินมีแบบว่าร้านผลไม้อะไรต่างๆนานาเยอะแยะเลยทุกคนเขาจะรวมกันอยู่ตรงนี้หมดด้านนั้นก็เป็นแบบว่าร้านจอดรถมีแบบขายเสื้อผ้าฝั่งนึงก็จะเป็นตลาดสดตรงนี้จะเป็นแบบตลาดนั่งกินแล้วก็เป็นตลาดที่ซื้อของไปเหมือนเราคล้ายๆว่าเป็นร้านค้าซื้อกลับบ้านนะฮะ มีได้ ข้าวมันไก่มาแล้วนะครับแล้วก็เป็นแบบของทอดเนาะเดี๋ยวลองลองดูซิลองชิมซินี่กล้วยทอด อืม แล้วก็น้ำ หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วนะ แล้วก็มาเดินตลาด เสื้อผ้ากันต่อ อุ้ยเต็มเลยเสื้อผ้า เกงยีน ดูเสื้อยืดก็มี โอ้ ของขายโอ้ยยี่สิบบาทเนี่ย เสื้อยี่สิบบาทสี่สิบบาทก็มี เดี๋ยวก็ซื้อเสื้อกีฬาใส่ก็เลย อืม นี่คือแบบว่ามาเดินแบบตลาดรังสิตจริงๆเลยเนี่ยเพราะว่าเดินแบบ <laughs> รอบเลยทีเดียว โอ้
เกิดอะไรขึ้นกับภรรยา วิ่งกับภรรยาของฉัน
อืม
สามีดูเหมือนฉันจะ
กางเกง
เสี่ยวเซียไม่อยู่ที่นี่ ฉันกลัวว่า
อ๋อด้านข้างเนี่ยมันเป็นอันนี้นี่ด้านข้างเป็นแบบว่าโซนเอ่อขายสัตว์นะครับ อุ้ยอันนี้ร้านทุกอย่างสิบบาท
คงจะดูไม่
ทุกอย่างสิบบาทนี่อันนี้คือโซนแบบว่า อันนี้ขายแบบอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์ทุกอย่างเลยครับอยู่ด้านนี้ ด้านนี้เป็นต้นไม้ไปดูต้นไม้ดีกว่า เดี๋ยวเข้าไปนั่งนี่ไปนั่ง คาเฟ่นกแก้วกัน โอ้โอ้โอ้ต้นไม้ โอ้น่ารักจังเลยสวยจังเลยคุณนายตื่นสาย โอ้ สวยอะ น่าซื้อเนาะ ถ้าบ้านอยู่แถวนี้ก็พอจะซื้อไปได้เลย นี่ อุ้ยอันนี้ก็สวย นี่ดอกนี้ก็สวย โอ้ยมีสุ่มไก่ด้วย เนี่ยต้นไม้ อยู่ตรงตลาดรังสิตเลยนี่ อันนี้คืออาคารจอดรถนะ อืม ต้นไม้ต้นต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ อ๋อด้านนี้ ต้นไม้ก็จะมีร้านเดียวฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ feel เอ่อกรงสัตว์อะไรเงี้ยนะ เนี่ย อุปกรณ์ประมาณนี้ทุกคน ด้านในมันก็มีพวกอุปกรณ์เลี้ยงสัตว์ต่างๆนานาแล้วแต่ว่าเราอยากได้อะไร ฉันไม่ได้ซื้อฉันไม่ได้ซื้ออุปกรณ์เลี้ยงสัตว์นะก็เลยแบบจะไม่ไปเดินละ ประมาณนี้ ตอนขากลับนะซันก็คือซันอาจจะไปที่ฟิวเจอร์ก่อนแล้วก็ขากลับอ่ะก็จะ เอ่อนั่งรถ นั่งรถเมล์จาก ฟิวเจอร์นะครับเพื่อที่จะกลับไปสวนจตุจักรนะ แต่ว่าเราก็จะจบคลิปประมาณเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งนี่คาเฟ่คาเฟ่กาไอคาเฟ่นกแก้วนี้ก่อนแล้วก็หลังจากพักผ่อนเรียบร้อยก็เดี๋ยวค่อยแบบ เดินต่อ นี่ถ้าใครจะมามีอาคารจอดรถเลยนะ อาจจะเข้าไปแบบในนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย